สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พา คุณผู้ชมมา ดูฟาร์ม ฟาร์มแพะนะครับ มาชมฟาร์มแพะฟาร์มหนู
มานี่แหละ
สวนเกษตรผสมผสานคุณลุงทักษิณนะครับทักษิณฟาร์มแพะทาง
เคย
บ้านพรสวรรค์เนาะคุณป้าเนาะตำบล โนนปอแดงอำเภอผาขาว
อืม
จังหวัดเลย สวนอันนี้คุณป้าสวนอะไรนี่สวนผสมผสานอะไรนี่
สวนครัวสวนผัก
อันนี้สวนครัวนะครับ ปลูกผักไว้ทานนะครับ ภายในบ้าน มีปลูกพริกด้วยใช่ไหมครับคุณป้า ปลูกพริกด้วยปลูกมะนาวแล้วก็มีมะเขือ มีผักกาดใช่ไหมเนี่ย
ผักกาด
ผักกาดแล้วก็มีพริกด้วย
มีพริกมีหอมมีอะไรนะ
อ่ะ วันนี้มาชมแปลงอันนี้คุณป้าเนี่ย คุณป้ามาอธิบายให้ผมฟังหน่อย เลี้ยงหอยอะไรเนี่ย
ไม่ไม่รู้เรื่องกับตาหรอกตา
หอยอันนี้เป็นหอยอะไรคุณป้า
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่นี่เลี้ยงเลี้ยงแบบนี้เหรอ
รู้ตาไม่เห็นเนาะ ตาไม่เห็น
แล้วเขากินอะไรคุณป้า
ก็ เศษผักตาเอาเศษผักก็เอาหัวอาหารปลาดุกมาให้กิน
หัวอาหารปลาดุก
เออ
กับไอ้อะไรนะผักกาด
ผักกาดใบมะละกอใบอะไรมันก็กินผัก
กินเหรอ แล้วทีนี้ไอ้เรามีอะไรให้เขาเกาะไหมเนี่ย เรามีอะไรให้เขาเกาะไหม
ก็เอา ก็บอกก็เอา
ข้างล่างมีอะไรไหม
มีใบมะพร้าวใบอะไรลงเนี่ย
ลงไหมลงอยู่เนาะ
เออ
เขาบอกว่าเลี้ยงหอยนี่ต้องมีอะไรให้เขาเกาะ
ก็มี
ถ้าไม่เกาะนี่เขาจะเขาจะอยู่ลำบาก
เออก็มีหญ้ามีอะไรให้เขาเกาะ
อืม อาหารนี่มันกิน ให้อะไรบ้างครับป้า
ก็มี เศษผักแล้วก็ หัวอาหารนี่แหละปลาดุกนี่แหละ
หัวอาหารปลาดุกเหรอ
เออ
อืม
ตาก็ลองดู
โอ้คุณลุงทักษิณนี่ทำทุกอย่างเนาะ ทำเลี้ยงวัวก็ทำมาแล้ว ปลูกแตง
อืม
ปลูกแตงแล้วก็ปลูกอะไรอีก ปลูกผัก
ปลูกปลูก
ปลูกข้าวโพด
ทุกอย่างนั่นแหละ
ข้าวโพดก็ปลูก
เอออ้อยก็ปลูก
ปลูกอ้อย
เออ
เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย เลี้ยงมาหมดแล้ว
เออแก่มาแล้วก็ไม่ไหวก็
แล้วก็ล่าสุดนี้ก็มาทำฟาร์มหอยเชอรี่เนี่ย
ศูนย์เรียนรู้
ศูนย์เรียนรู้แล้วก็ทำอะไรนะเลี้ยงแพะด้วยนะครับหลังบ้านเนี่ย
เลี้ยงแพะด้วย
นี่ครับ พืชผสมผสานที่ว่า
แก่แล้วก็ทำไร่ทำอะไรไม่ไหวทำแต่นานั่นแหละ
นี่ครับ ฟาร์มหอยเชอรี่นะครับ
ข้าวก็พอ
เลี้ยงใส่บ่อนี่แหละเนาะ วันนี้เกษตร ผสมผสานของคุณลุงทักษิณ มาเยี่ยมชมบ้านนี่แหละนะครับ เยี่ยมชมการปลูกผัก ทำเกษตร อ่าปลูกเท่าที่เราจะกินเนี่ยนะป้าเนาะ สวนข้างบ้านนี่แหละคุณลุงทักษิณฟาร์มแพะ นะครับ ครับ เยี่ยมชมฟาร์มแพะคุณลุงทักษิณนะครับ อี พี ที่หนึ่ง วันนี้ก็ทั้งการ เยี่ยมชมนะครับมาขอแบ่งประสบการณ์การเลี้ยงแพะการดูแลสุขภาพแพะ การ เลี้ยงแพะแบบลดต้นทุน นะครับแต่เน้นเรื่องของความรักความใส่ใจ นะครับการดูแลสุขภาพแพะนะครับป้องกันโรคสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเขา ใส่ใจนะครับ แบ่งปันความรู้ แล้วก็ให้อาหาร นะครับตามเวลาแล้วก็พยายามใส่ใจดูแลใส่ใจสังเกตโรคนะครับของแพะ ว่าเขามีสุขภาพดีนะครับ การป้องกันการใส่ใจ วันนี้ก็มาถ่าย นะครับบริเวณฟาร์มแพะที่อยู่ในพื้นที่ทางบ้านพรสวรรค์ โนนปอแดงนะครับ หมู่บ้านที่อยู่ในเขตพื้นที่ทางอำเภอผาขาว ก็เยี่ยมชมนะครับ หลายๆ อี พี นะครับส่วนหนึ่งที่ ขอแบ่งความรู้นะครับแบ่งปันประสบการณ์ความรู้แพะ แล้วก็เยี่ยมชม นะครับให้กำลังใจ สำหรับสมาชิกที่จะเลี้ยงแพะนะครับ การใส่ใจการดูแล นะครับใส่ใจเรื่องของ สุขภาพแพะ การให้อาหารนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เยี่ยมชม ทุกท่านที่ กำลังเรียนรู้แล้วก็กำลังที่จะตัดสินใจเลี้ยงแพะ นะครับก็ เลี้ยงแพะในพื้นที่ไม่เยอะนะครับ พื้นที่มากพื้นที่น้อยหรือว่าพื้นที่ที่ ส่วนที่เราดูแลได้ง่ายนะครับไม่ได้ใช้พื้นที่นอกพื้นที่นอกบ้าน มากนะครับ ใช้พื้นที่ที่เราพอจะจัดการดูแลใส่ใจเขาได้ง่ายกว่า นะครับใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับ ตรงนี้ ก็เป็นประสบการณ์นะครับเป็นแนวทางนะครับสำหรับมือใหม่นะครับส่วนท่านที่มีประสบการณ์อยู่แล้วก็ ชมแล้วก็ขอคำแนะนำสำหรับท่านที่มีประสบการณ์ก็แนะนำใต้คลิปได้เลยนะครับว่า ควรจะบริหารจัดการยังไงดูแลยังไง ท่านที่มีประสบการณ์ก็สามารถที่จะแบ่งปัน ความรู้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่จะแสดงความคิดเห็นเรื่องของประสบการณ์ที่ท่านมีนะครับแบ่งปันมาใต้คลิปนี้ได้ ส่วนคลิปนี้ก็เป็น ภาพบรรยากาศนะครับของ การ อยู่ของแพะนะครับ การที่เขาได้อยู่แบบธรรมชาติ ตอนนี้ก็ได้หลาย อี พี ที่ผมถ่ายตรงนี้นะครับหลายๆคลิปที่อยู่ในฟาร์มนี้นะครับเพื่อ เป็นแนวทางนะครับส่วนเรื่องของความสะอาด เรื่องของ สิ่งแวดล้อม ก็ดูแลนะครับแล้วแต่สถานการณ์ที่ท่านจะ พอดูแลได้นะครับ ในส่วนนี้ ครับ ขอบคุณนะครับท่านที่เยี่ยมชมนะท่านที่ เยี่ยมชมศึกษากำลังจะตัดสินใจเรื่องของการเลี้ยงแพะ กำลังที่จะเรียนรู้นะครับศึกษาใช้เวลา บางท่านก็ใช้เวลาไม่เยอะนะครับใช้เวลาศึกษาเพื่อที่จะสามารถมีต้นทุนที่จะสามารถทำโรงเรือนได้ สามารถที่จะเลี้ยงได้นะครับใส่ใจหรือว่าแบ่งเวลาให้เขาได้ นะครับลองศึกษาดูนะครับเกษตรกรถ้าหากว่าท่านที่จะ สนใจที่จะเลี้ยงสัตว์นะครับประเภทสัตว์นะครับภาคการเกษตรนะครับต้องบอกว่าแพะนั้นเป็น ลำดับต้นๆนะครับในการที่จะตัดสินใจเลี้ยงหลายๆท่านก็บอกว่าเลี้ยงไม่ยาก ก็แค่ใส่ใจดูแลนะครับ มีเวลาให้เขาพอสมควรนะครับแล้วก็ส่วนที่เรามีงานประจำอยู่แล้วก็สามารถที่จะ ทำควบคู่กันไปได้ด้วยนะครับ แบ่งเวลานิดนึงแล้วก็ส่วนเวลาอื่นก็พอที่จะทำงานประจำอย่างอื่นได้นะครับเป็นการเสริมรายได้ เป็นการที่จะ เป็นแนวทางนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางสำหรับเกษตรกร ที่คิดจะเลี้ยงแพะนะครับหรือเลี้ยงอย่างอื่นที่พอจะเลี้ยงผสมผสานกันได้นะครับก็ลองพิจารณากันดู แบ่งปันสมาชิกใหม่นะครับเฉพาะสมาชิกใหม่คลิปนี้สมาชิกเก่าก็มีความรู้อยู่แล้วก็สามารถที่จะแบ่งปันความรู้ได้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ทักษิณฟาร์มแพะ ตำบลหนองปอแดงอำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะครับคลิปนี้ เลี้ยงแพะมือใหม่ มือที่กำลังจะหัดเลี้ยงแพะนะครับก็ ใต้คลิปได้เลยนะครับ เป็นการแบ่งปันความรู้แบ่งปันประสบการณ์ การใช้ต้นทุนสำหรับการเลี้ยงแพะนะครับ การที่เราจะ แบ่ง เวลาหรือการคัดเลือกสายพันธุ์ก็ลองศึกษากันดูนะครับ ตรงนี้การคัดเลือกแม่พันธุ์สายพันธุ์อะไรที่เหมาะสมกับที่เราจะเลี้ยงได้แล้วก็ดูแลได้ง่าย นะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับ คลิปนี้ ขอบคุณมากครับสำหรับท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามช่องกดกระดิ่งช่อง นะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ กด ติดตามช่องเรานะครับเพื่อที่จะ ร่วมศึกษานะครับเป็นแนวทาง นะครับผมทำคลิปเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะ หลาย อี พี นะครับที่จะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกที่กำลังเลี้ยงแพะฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ กดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม ช่อง การแสงทองมีเดีย Channel ด้วยนะครับฝากติดตาม กด Subscribe กดติดตามช่องครับจีรัฐติกุลฟาร์มแพะ Official ด้วยนะครับสองช่องนะครับ ให้กำลังใจขอบคุณมากๆครับสำหรับทุกท่านที่ เยี่ยมชมเป็นกำลังใจให้เสมอมา พบกันใหม่นะครับในโอกาสหน้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ